สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง4ฮานอยเช่นเคยนะครับพี่ๆก็จะเป็นฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับผมเนาะช่วงนี้นะครับก็รู้สึกฮานอยนะครับก็จะเดินดีนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่า วันก่อนนะครับพี่ๆก็สายรูดเนี่ยมาทั้ง4นอยเนาะแล้วก็สายเจาะด้วยเมื่อวานนี้น่าจะมา3นอยนะครับสายรูดเนาะถ้าจำผิดต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแต่ว่าที่ปังๆก็จะเป็นในรอบปกตินะครับที่มาในตัวเด่น2ตัวเด่นเนาะแล้วก็ตัวเจาะนะครับก็คือ4664เนาะเมื่อวานนี้ ก็ต้องขอโทษพี่ๆที่ไม่ได้เอามาสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับสำหรับผลเนาะเพราะว่าผมลืมนะครับผมลืมแผ่นตารางหวยนะครับตารางที่ผมทำไว้เมื่อวานนี้เนาะทำคลิปเมื่อวานเนี่ยลืมไว้ที่ทำงานนะครับพี่ๆเพราะว่าเมื่อวานนี้พอดีไปทำ OT เนาะแล้วก็ทำคลิปที่ทำงานนะครับพี่ๆ พอขากลับนะครับก็ลืมกลับมาบ้านด้วยนะครับก็ต้อง ขอโทษพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ไม่ได้สรุปให้ได้รับชมกันนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ท่านใดมีโชคนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผมเนาะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับผมท่านใดนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรี ก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่า ทักมาหาผมเนาะส่วนตัวได้นะครับก็คือ 0822091054 นะครับ ID Line เนาะ แนวทางของเรานะครับฮานอยกาชาดวันนี้นะครับพี่ๆ รอบแรกผมให้ไปที่เลข0กับเลข4นะครับสายรูดให้ไปที่เลข0นะครับ01 02 05 42 45 46 3ตัวให้ไปที่402นะครับ ก็ปากกาก็ยังปากกา วงกลมก็เป็นสีน้ำเงินนะครับพี่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนาะผมลืมทุกอย่างเลยนะครับเครื่องมือของเราที่ทำแนวทางนะครับพี่เนาะไม่ว่าจะเป็นปากกาหรือไม้บรรทัดนะครับเนาะ ลืมหมดเลยนะครับพี่ๆ นะครับอันนี้ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ สำหรับนอยพิเศษนะครับพี่ๆวันนี้ผมได้เลข9กับเลข3นะครับ9กับ3รูดไปที่ เลข3นะครับ 35 37 38 95 97 98 3ตัวให้ไปที่ 9 3 7 นะครับผม นะครับ37 38 95นะครับตัวเน้นตัวเจาะนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ฮานอยกาชาดเนาะฮานอยพิเศษ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ VIP นะครับ ปกติกับ VIP ปกติผมให้ไปเลขพี่น้องนะครับพี่ๆก็คือเลข6กับเลข7เนาะเลขพี่น้องนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่ เลข7 72 73 79 62 63 69นะครับ3ตัวผมให้ไปที่672นะครับผม ในรอบนี้ให้ไปที่72นะครับตัวเน้น79แล้วก็69นะครับ แนวทางก็ ประมาณนี้นะครับฮานอยปกติเนาะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังๆนะครับวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนในรอบ VIP ได้3กับ9นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข9 92 94 96 32 34 36 3ตัว392นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆ4ฮานอยนะครับฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับท่านใดชื่นชอบนะในรอบไหนเนาะน้องแอดก็ขอนะครับอวยพรให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม รับชมแนวทางของวันนี้นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ